ก็สวัสดียามเย็นพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็ มาอัปเดตพี่น้องอัปเดต แปลงนาข้าวของผมเอง แปลงนี้แหละ ก็ใครที่ ติดตามผมมาตลอดก็เนาะก็คงจะเห็น ว่าตั้งแต่เริ่มหว่านนั่นแหละพี่น้องตั้งแต่เริ่มหว่าน แปลงนี้ก็หว่าน ช่วง23 24 พฤษภาคมพี่น้อง23 24 พฤษภาคม แล้วก็ตัดไป2รอบคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยตัดไป2รอบ วันนี้ก็ โอ้ยลมขนาดพี่น้องเอ้ย หัวลมหนาวเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ย หัวลมหนาวเริ่มออก โอ้ยบรรยากาศเย็นสบายพี่น้องเอ้ย ก็วันนี้วัน19นะไม่ใช่18เนาะวันนี้วันที่19ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชม พาเลาะ เบิ่งเอาพี่น้องดูเอา เดี๋ยวให้ดูรวงข้าวพี่น้องวันนี้ก็รวงข้าวก็ เริ่มถอดรวงเริ่มเยอะแล้วพี่น้องเริ่มหนาตา เนี่ยรวงข้าวก็ ประมาณนี้พี่น้องรวงข้าวประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็ธรรมดาเนาะธรรมดา เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกับแปลง ฝั่งนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งอันนี้เป็น แปลงไหนนาดำพี่น้องแปลงนาดำ โอ้โหรวงข้าว เบิ่งห่วงข้าว รวงข้าวนาดำก็จะ ประมาณนี้พี่น้องรวงข้าวนาดำประมาณนี้ ส่วนอันนี้รวงข้าวนาหวานพี่น้อง ห่วงเขานาหวาน ก็จะ ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่พอๆกันเนาะพอๆกัน ก็ หลังจากที่ ผ่านกลางเดือนไปเพราะว่า วันนี้วันที่19แล้วเนาะ19แล้ว ข้าวก็19 ตุลาข้าวก็เริ่มถอดห่วงพี่น้องเริ่มถอดรวง แต่ที่ผม สังเกตได้อยู่อย่างหนึ่งนะพี่น้องนะ สำหรับ นาแปลงนี้นะ อันนี้เป็นแปลงของผมเองพี่น้องเป็นแปลงของผมเอง ก็คือ ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งที่มัน ผิดหูผิดตาก็คือพี่น้อง มันไม่ล้มพี่น้องมันไม่ล้ม มันไม่ล้มพี่น้องไม่มีที่ล้มสักที่เลยนะ จากไอ้ที่หลายๆคลิปนี่ที่ผมไปถ่ายดูก็ คือว่าเนาะคือ สาเหตุ หลักๆสำหรับข้าวที่มันล้มเนี่ยสาเหตุหลักๆ มันก็มาจาก ข้าวมันต้นสูงพี่น้อง ข้าวมันต้นสูง แต่ว่าของผมเองเนี่ย ผมตัดหล้าไงพี่น้อง ตัดหล้าตัดช้าพี่น้อง ดูความสูงของต้นข้าว ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ก็จะประมาณนี้ ก็ไม่สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย พอต้นข้าวมันไม่สูงนี่พี่น้อง มันก็จะไม่ล้ม ก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้อง เหมือนอย่างที่เห็นนี่แหละ เห็นไหม แล้วอีกอย่างนี่ ก็มีหลายคนหลายท่านเนาะ บอกว่า ไอ้ตัดช้าเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ฮวงข้าว ทำให้รวงข้าวนี่อาจจะเล็กได้ อาจจะไม่สมบูรณ์ได้ มันก็ใช่พี่น้อง แต่ทีนี้ถ้าเราบำรุงได้ หรือว่าบำรุงทันเนี่ย มันก็โอเคอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งฮวงข้าวกับพี่น้อง มันก็โอเคนะ ผมว่าก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ก็มาตรฐานประมาณนี้แหละเนาะ แม่นบ่พี่น้อง มาตรฐานก็ประมาณนี้แหละ นี่ มันก็จะประมาณนี้แหละ แม่นบ่ล่ะ เพราะนั้นนี่พี่น้อง คือ การที่จะ เขาเรียกว่า การที่จะแก้ปัญหา โดยเฉพาะปัญหาใหญ่ของข้าวนาปีที่มันล้มเนี่ย <coughs> คืออย่างสมมุติว่า หลายคนก็เจอปัญหาเรื่องข้าวล้มพี่น้อง เรื่องปัญหาเรื่องข้าวล้ม หลายคนก็ยัง เขาเรียกว่า ยังมองสาเหตุของปัญหานี้ไม่ออกพี่น้อง ผมได้ให้แนวทางไปแล้วว่า การที่ข้าวมันจะล้มได้เนี่ย สาเหตุหลักๆ มันมาจากต้นข้าวมันสูงพี่น้อง คือสาเหตุตัวเดียวเลยคือต้นข้าวสูง พี่น้องลองไปสังเกตเบิ่งต้นข้าวต้นไหนที่มันเตี้ยเนี่ยพี่น้อง มันล้มไหมพี่น้อง มันไม่ค่อยล้มเด้ แต่ข้าวต้นไหนบริเวณไหนที่มันสูง มันสูงเกินเนี่ย มันเสี่ยงที่จะล้ม เปรียบเสมือนเสาโทรเลขที่ผมได้เคยยกตัวอย่างให้พี่น้องได้ดู ได้ชมได้ฟังอะไรพี่น้อง <coughs> ต้นข้าวก็เหมือนกันพี่น้อง ต้นข้าวก็เหมือนกัน ถ้ามันสูงจนเกินไป มันสูงจนเกินไป มันก็เสี่ยงที่จะทำให้ข้าวนี่ล้มพี่น้อง เพราะนั้นนี่ เราก็จะต้องแก้ปัญหาข้าวล้มที่ต้นเหตุ ก็คือแก้ปัญหาโดยการจำกัดพี่น้อง จำกัดความสูงของต้นข้าว เห็นบ่ เพราะว่าอะไร ก็ความสูงเนี่ยแหละพี่น้อง ความสูงนี่แหละ มันเป็นสาเหตุหลักๆ เลย นี่ คือจั่งตรงนี้ นี่ เห็นไหม ตรงนี้นี่ ตรงนี้มันงาม มันเริ่มมีนิดๆ มันเริ่มเอน ว่าง่ายๆ มันเริ่มเอน มันเริ่มเอนหน่อยๆ เห็นบ่ เพราะว่ามันสูงไงพี่น้อง แต่ฝั่งนี้ <coughs> ฝั่งนี้ต้นเตี้ย แถวนี้มันก็ไม่ค่อยล้มพี่น้อง มันก็ไม่เอน เพราะนั้นนี่พี่น้อง ปัญหาหลักๆของข้าวล้มมันมาจากต้นสูง เพราะฉะนั้นนี่เราต้องมาแก้ปัญหาที่ต้นสูงพี่น้อง ผมได้ให้แนวทางไปแล้วว่า การหว่านข้าวนาปี การหว่านข้าวนาปีเนี่ย หว่านเร็ว หว่านช้า หว่านพอดี ส่งผลพี่น้อง ส่งผลมีผลกระทบถึงผลผลิต หว่านเร็ว หว่านเร็วเกินไป มันก็มีผลกระทบก็คือต้นข้าวมันอยู่ในนานานเกินไป พอต้นข้าวมันอยู่ในนานานเกินไปเนี่ย มันก็จะเจริญเติบโต เจริญเติบโตทางลำต้นสูงชะลูดเฉยๆ พอช่วงถอดรวงข้าวเนี่ยมันก็ล้ม เพราะว่ามันต้นสูงแม่นบ่ล่ะ แต่อย่างทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเราหว่านช้า อย่างข้าวนาปีนี่ ข้าวนาปีนี่เขาให้หว่านช่วงมิถุนาแม่นบ่ พฤษภา มิถุนา แต่ทีเนี้ยถ้าเราไปหว่านช้ามากกว่านี้ ไปหว่านในช่วงกรกฎา หรือว่าสิงหาแบบนี้ คือบางทีเราไปหว่านช่วงสิงหาเนี่ย การเจริญเติบโตทางลำต้นเนี่ยพี่น้อง มันไม่เพียงพอพี่น้อง พอการเจริญเติบโตมันไม่เพียงพอเนี่ย มันก็ทำให้ต้นข้าวนี่มันก็แคระแกร็นพี่น้อง มันก็แคระแกร็น มันก็ส่งผลถึงผลผลิตอีกคือเก่า เห็นบ่ เพราะนั้นนี่คือข้าวนาปีนี่เราต้องเฮ็ดอิหยังก็ตาม ทำให้มันพอดีพอดีพี่น้อง เฮ็ดให้มันพอดีพอดี ไม่สูงเกินไป ไม่งามเกินไป ไม่แคระแกร็นเกินไป คือจั่งอันนี้แหละ ข้าวของผมแปลงนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็ตัดวันที่ 26 27 สิงหาเนาะ ก็ไม่ล้มพี่น้อง ไม่ล้มเด้ ข้าวก็อาจจะถอดรวงช้านิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ย แต่อันนี้ก็เริ่มถอด เริ่มบวม เริ่มบวมเลยพี่น้อง เริ่มถอด เริ่มบวม มันก็ไม่เป็นไร ผมก็ว่าถือว่าหยวนๆ ถือว่าโอเคอยู่ ใช้ได้อยู่ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวให้เทียบให้ดู สำหรับนาดำเนาะ นาดำก็ของญาติๆกันนี่แหละพี่น้อง ญาติๆกัน อันนี้เป็นนาดำ เนี่ย นาดำเขาก็อาจจะถอดรวงเร็วกว่าของผมนิดนึง เบิ่งพี่น้อง ขาวๆแล้วมันเริ่มถอดฮวงแล้ว แต่ของผมนี่ก็เริ่มถอดเหมือนกัน แต่ก็อาจจะยังถอดไม่เยอะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูแปลงนี้มันจะได้เห็นชัดเจนเนาะ เนี่ย เบิ่งพี่น้อง มันเริ่มถอดฮวงแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าของผมก็กำลังเริ่มโผล่พี่น้อง แต่ว่าก็ยังโผล่ไม่เยอะ ว่าง่ายๆ คือมันอาจจะถอดรวงช้ากว่าไอ้ที่เขาดำสักนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร พอรับได้ พอรับได้ เพราะว่าคือข้าวนาปีนี่ ถ้ามันถอดรวงช้าเกินไปนี่พี่น้อง มันก็ส่งผลฮอดผลผลิตเด้ เพราะว่าน้ำพี่น้อง น้ำมันจะแห้งก่อน น้ำมันสิแห้งก่อน พอน้ำมันแห้งเนี่ย ข้าวมันก็ใส่เม็ดได้ไม่เต็มพี่น้อง เพราะนั้นนี่คือนี่แหละ เขาถึงบอกว่าทำอะไรก็ตาม ทำให้มันพอสมมาพาควร พอดีพอดีพี่น้อง พอดีพอดี พี่น้องคิดว่าผมเฮ็ดพอดีบ่ล่ะ ดูเอาพี่น้อง แปลงนาข้าวก็ตัดในช่วง 26 27 สิงหาพี่น้อง ก็มีหลายคนหลายท่านรอลุ้นรอชมเหมือนกันพี่น้อง รอลุ้นรอชมเหมือนกันว่าผมนี่ตัดข้าวล้า ตัดข้าวช้า มันสิได้เกี่ยวบ่ เพิ่นว่ามันสิฮวงมันสิน้อย ฮวงมันสิบ่เต็มเด้อ เพิ่นว่า คือถ้าเราบำรุงได้ มันก็โอเคเด้ ถ้าเราบำรุงได้นี่ มันก็สวยพี่น้อง มันก็ได้อยู่นะผมว่า แต่คือถ้าเราบำรุงไม่ได้นี่ มันก็มีผลกระทบแน่นอนพี่น้อง มีผลกระทบแน่นอน สูตรปุ๋ยก็เหมือนที่ผมก็เคยลงให้พี่น้องได้ดูนั่นแหละพี่น้อง สูตรปุ๋ยนาแปลงนี้ก็คือ 15 15 15 ผสม 4600 ผสม 0060 เดี๋ยวรอดูรอชมพี่น้อง รอเบิ่งรอชมว่าผลประกอบการปีนี้มันจะเป็นยังไง มันจะได้ไหม มันจะสวยไหมพี่น้อง แต่ผมก็ว่าโอเคอยู่นะนี่ ไม่ขี้เหร่ แต่ก็ไม่สวยเกินไป พอดีพอดี ก็ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้ มาอัปเดตแปลงนาของผมให้ได้ดูได้ชมกันเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการทำนาหว่าน แล้วก็กำจัดวัชพืชโดยการตัดใบข้าว วันนี้ก็ 19 ตุลาคมพี่น้อง 19 ตุลาคม ความสวยงามก็ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูเรื่อยๆ จนวันเก็บเกี่ยวนู่นแหละ อ่ะ ครับผม สวัสดีครับ